สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาโผล่ที่เซิร์ฟไต้หวันกันนะคะ เพราะมีตู้ใหม่มานั่นก็คือเสี่ยวอู่อาวุธลับ บอกเลยว่าโคตรคิดถึงเลยอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีเวลามาเล่นเกมนานมากเลยทุกคน ช่วงนี้เล่นแต่โทรศัพท์อ่ะแบบไม่ได้เล่นในคอมเลย วันนี้เพิ่งจะพอมีเวลาว่างแบบแวบได้จริงๆนะคะ ก็พอดิบพอดีแหละกับการที่แบบจะมาสุ่มตู้ของน้องด้วย เรามารับของขวัญกันก่อน <laughs> เพราะว่าอันตัวนี้ก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะคะ ฉะนั้นเราจะเราจะต้องสอยทุกอย่างเท่าที่มีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเพื่อไปสุ่มตู้ของน้องกันนะคะไปของของเราในตัวไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะจริงๆ
想探寻。
ตั๋วมีอยู่สิบสี่แม่ จะได้สุ่มอะไรไหมก่อน อ่ะ ตั๋วสี่สิบสี่กับเพชรอีก สองพัน ฉะนั้นเราได้สักเก้าสิบไหม เก้าสิบ เออ จะได้ลุ้นกันขำๆ เปิดสักเก้าสิบ มันจะถึงไหมตั๋วอ่ะ มีอยู่ สองพัน เนี่ย เดี๋ยวไปลองดูก่อน อ่ะ อันนี้มีของอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยๆมาไล่ดูกัน นี่คืออะไรเอ่ย รับของเหรอ อู้ เป็นกิจกรรม ว้าว ห้าร้อยกว่า อ่ะ เผื่อนะ แต่น่าคิดว่าน่าจะมาของตู้นี้นะ ห้าร้อยกว่า คุณจะได้ตั๋วทั้งหมด เกือบหกสิบ โอ้โห แต่เพชรได้เยอะมากอะเพชรได้แบบเยอะจัดๆเลยอะ อืม อันนี้ไม่น่าใช่แบบสำหรับผู้เล่นเก่านะ เดาว่านะ ไม่น่าใช่เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าของไทยมีเข้ามาก็อย่าลืมมาเก็บเงินซื้อตรงนี้กันละกัน เนาะ อ่ะ สเต็ปมีอยู่ เหมือนเดิมนะคะ ห้าดาวแดงตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของสเต็ปตรงนี้กันนะ เรามาดูสเต็ปตรงนี้ก่อนดีกว่า ห้าร้อย เปิดครบ ห้าร้อย ครั้งจะได้อะไรบ้าง เริ่มแรกเหมือนเดิมนะคะ ก็ เก้าสิบ ได้ตัว เอส เอส อาร์ เนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้จิ๊กซอว์ของถังซานเทพสมุทร ซึ่งอย่างที่เราบอกนะคะว่าของไทยอ่ะยังไงก็ต้องรอถังซานเทพสมุทรมาก่อน แล้วค่อยมาเป็นเสี่ยวอู่อาวุธลับ แล้วจริงๆอ่ะที่เราเคยอัดให้ทุกคนดูอ่ะ มันจะเจอน้องคันสอนอีก คันสอนน้ำ คันสอนธนูอะไรสักอย่างอันนั้นอ่ะ เออ ก็มีตัวนั้นมาก่อนอีก ก็เก็บตั๋วดองตั๋วกันดีๆเด้อ อันนี้กระดูก เอส พี โอ้โห ก็คือแปลว่าคุณต้องเปิดให้ได้ สองร้อยสามสิบ อะอะ ก็คือแน่ๆเลยอะ สองร้อยสามสิบ ต้องเปิด สามร้อยยี่สิบ ก็ต้องเปิดจ้า เปิดไปให้หมด สามร้อยยี่สิบ ปึ้ง หลังจากนี้คือถ้าคนที่ดองตั๋วเยอะก็ค่อยมาเอานะ จิตวิญญาณเนี่ย มันก็จะคุ้มค่าจุกๆ แต่ถ้าใครเก็บไม่ถึงจริงๆอะ ก็เอาเนี่ย สามร้อยยี่สิบ ก็พออย่างน้อยมีกระดูกเฉพาะสองชิ้น นะ โอเค ประ หมด กับของรางวัลข้างล่างตรงนี้ ต่อไป อันนี้ที่เป็นสเต็ปนะคะ สีดาวเหลือง ได้หกใบ เฮ้ยมีสิทธิ์ถึงนะเนี่ย สีดาวเหลืองได้หกใบ อันนี้อุ้ย ทำไมน่ารักจังเป็นสีชมพูอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ คันศรไร้เสียงปะ เป็นสีชมพู แล้วก็ได้อีกเก้าใบ อันนี้สิบห้า สองแดงได้ แหวนเจ็ด บอกเลยว่า บอกแล้วไม่ต้องรีบซื้อนะ เดี๋ยวมันก็มีแจกในอนาคต อ่ะ สามสิบตั๋ว สามสิบตั๋วกับนี้ห้าอัน แล้วก็สกิน
不用魂力，我也能把你打得落花流水。
น่ารักโคตร น่ารักแบบไม่ไหว บอกเลย บอกเลยว่าอันเดิมก็น่ารักอยู่แล้ว ตายไปเลย แต่ก็น่ารักทั้งสองชุดเลยอะ ใส่วันละชุด <laughs> อ่ะ สเต็ปตามนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของขายกันว่ามันมีอะไรมาขายบ้างนะ เผื่อว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยแสดงว่าแพ็คนั้นไม่ทันได้ดูเลยก็คือมีจ้า อันนี้ สามสิบห้าบาท ตีว่าของไทยก็คือสิบเก้าบาทเนาะ มีอันนี้อันนึง แล้วก็อะไรอีกอ่ะ เก็บมันซะหน่อย มีอะไรอีก มีอันเดียว มีสิบเก้าบาทแพ็คเดียวเลย แล้วก็ที่เหลืออันนั้นคือห้าร้อยกว่าบาทที่เป็นแพ็คใหญ่ โอเค ส่วนแพ็คเพชร มีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเพชร เนี่ย ได้สิบตัวที่เราจะได้โผล่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราไปลองกดของเราก่อน เดี๋ยวเราไปลองกดก่อนเผื่อว่า เผื่อว่าสเต็ปแต่ละตัวเราจะ เราจะสามารถซื้อพอ นะ เผื่อสเต็ปแต่ละตัวที่ ที่เราเปิดดาวได้อย่างเงี้ย มันจะน่าจะซื้อพอ อู้ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ประลองแบบใหม่สักอย่างหรือเปล่า รอดูของไทยละกัน อะไรที่มันใหม่เกินไปเราจะไม่ค่อย spoil มากขนาดนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่หนุก <laughs> หนึ่งไม่หนุกด้วย
今天。
สองคือเรารู้สึกว่าถ้าตอนนี้ยังแปลไม่ออกอ่ะ เอาเราของไทยมาแล้วแปลออกแล้วก็ศึกษาตอนนั้นทีเดียวดีกว่า ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะ อืม อ่ะ มา สามสิบตัว เริ่ม <laughs> มันไม่มีได้ตั๋วจากทางอื่นแล้วใช่ไหม แป๊บนึงทุกคนใจเย็น <laughs> ขอไปหาก่อนมันมีอะไรให้เราได้อีกไหม เจ็ดสิบ เออใช่ อันเนี้ย ร้านเนี้ยเพชรนี้คืออะไรสีฟ้านี้นะคะ มันได้จากกิจกรรมเทพสมุทรนะ เนี่ย มันจะได้พวกเนี้ยมา แล้วเราก็ทำ quest ตึ้งตึ้งตึ้งไปใช่ไหม พอทำ quest จบเสร็จปุ๊บอะ ไอเพชรตรงนั้นอะมันจะมีร้านค้ามาให้ เนี่ย อยู่อีกยี่สิบเอ็ดวันเห็นปะ เราจะสามารถซื้อ skin ก็ได้ ซื้อตัวละครก็ได้ คือดูว่าเราอะขาดอะไรของตอนนั้นเราต้องการอะไรเราก็มาซื้อของพวกนี้ ใดๆต่างๆที่เราขาดพวกแบบกระดูกเฉพาะของใคร ตามกิจกรรมต่างๆ มันก็จะมีมาให้ซื้อตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ไอ้ที่เป็นแบบ เอ่อกระดูกเฉพาะที่เสียเงินหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีมาให้นะเออมีแค่นี้เนี่ยอย่างม้าน้ำอย่างเงี้ยเห็นปะม้าน้ำเซียงเซียงนี่ของใครนะคนเนี้ยน้องสุยปิงเอ๋อเนี่ยอืมปะประมาณนี้
想探寻他的。
ว้าวหมื่นหกสองใบ <laughs> ชูชีวิตไปอีกสองใบอันนี้ซื้อหน่อยเผื่อว่าเผื่อว่ากิจหน้ากิจหน้ามีตู้จิตมาจะได้มาสุ่มกันอันนี้ก็ซื้อไปก่อนไหนๆก็เข้ามาแล้วตั๋วม่วงมีให้ฉันอีกสอยอีกไหมเนี่ยแปดใบอันเนี้ยเราไม่ได้เล่นเลยอ่ะเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มาแล้วอันนี้ก็ไม่ได้เข้าเกมเราก็เลยไม่ได้จับมือกับใครก็ซื้อไม่ได้อีกเนี่ยคือมันแบบคนมันไม่อัปเดตอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เออนะมาก็น่าจะได้มาได้มากระจึงนึงอ่ะสิบเจ็ดจึงจริงมาสามสิบแรกก่อนโอ้อารู้เลยเฮ้ยแป๊บนึงนะอย่างนี้ด้วยนะทุกคนเวลาเรากดเปิดตัวละครเวลาเราเข้าหัวใจใช่ป่ะแล้วเราแบบกดดูตัวละครอย่างเช่นดูวันเนี้ยเนี่ยพอเราดูเสร็จอะมันก็จะมีตั๋วม่วงให้เราอีกเหมือนกันอะซึ่งซึ่งมันมีแบบเป็นรายวันนะเออของไต้หวันอะมันจะมีแบบนี้ให้แต่ของไทยเหมือนจะไม่เคยมีเนาะใช่ป่ะอืมการันตีปะละแกลของจริงต้องออกแล้วอันเนี้ยออกแล้วสามสิบสี่สิบเนี่ยเนี่ยจะบอกว่าการันตีของไต้หวันอะมันเลนส์อยู่ที่แค่สามสิบถึงสี่สิบมันจะไม่ไปถึงห้าสิบหกสิบอันนี้ขอบอกว่าแบบ
想探寻。没有人可以反抗命。
ตลอด ไต้หวันอะมันดีอย่างนี้นิดนึงตรงที่สามสิบสี่สิบมันออกแน่นอนแล้วอะถ้าเปิดทีละสิบนะแต่ของไทยอะห้าสิบหกสิบอืมอ่ะต่อไปสองใบมา เอิ่ม จำไม่ได้ว่าคืออันไหนนะสิ อ๋อ หนังสือยังลงไม่ครบเลยอะ สองทับสอง อ๋อ นี่ซื้อครบไปแล้ว อ่ะไปเข้าร้าน มันก็มีแพ็คเนี้ยแหละ สองใบ ร้อยหกแปด จริงๆนี้น่าซื้อเพราะเผื่อว่าอนาคตเราได้ทำแบบตู้จิตอ่ะ อืม หนึ่งสี่เก้าศูนย์ได้สิบใบ แปดร้อยสี่สิบแปดแปดแปดสองสิบหก เราจะได้สองครั้งเท่ากับยี่สิบ งั้นนี้เราคุ้มกว่า เราต้องเน้น เราต้องเน้นคุ้มนะ เราต้องเน้นคุ้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซื้ออีกรอบได้ <laughs> เพราะว่าเพชรเรามีน้อย ป่ะ เราจะต้องซื้ออีกสองว่ะ ไม่เป็นไร ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคิด ตั๋วกรุบมาก น้องจะออกมาให้ทุกคนได้เชยชมมาเปล่าเนี่ย
我将是你最锋利的刀刃。
น้องจะได้ออกทุกคนเชยชมปะเนี่ย อีกสองใบ อีกสองใบ อ่ะ มามามา แล้วก็ไปหาอีกสามสิบใบ โอเค <laughs> กระตุกขนาดนี้
兵。
นี่ อ่ะ เรามาสองตัวก่อน เผื่อหลุด เผื่อหลุด เผื่อออก มีอะไรให้ฉันไหมเนี่ยในเนี้ย ไม่มีเลย ไม่เคยเก็บอะไรไว้ทั้งนั้น มา อืม เลือกอันนึงมันจะได้ปะ คิดว่าเราจะได้ปะ เพราะว่าเรายังไม่เล่นเลยนะ คือเราอะยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเทพสมุทรเลย ถ้าเรากดเลือกมาเราจะได้ปลดหนึ่งตัวละครไหมทุกคนว่า ลองด้วยกันปะ เป็นการลองไปพร้อมๆกันเลย จะได้รู้กันไป ไอ ดี พังจัดๆ <laughs> แต่เราไม่ได้เล่นของไต้หวันแล้วอะ อืม เนาะ ถือว่าได้ลองให้ทุกคนดูแล้วกันเผื่อใครมีคำถาม ไง คิดว่ามันได้ไหม
铅华洗尽，蓝银成凰。
เข้าไป อะ อืมหรือจะไม่ได้ตัวละครกันนะ <laughs>
梦依然，武魂蛇杖，
ยังไงกันนะ
请指教。
แบบพี่ซานยังไม่ห้าแดงเลยอะแก
如果命运是风，什么又是我的绳？
มากดเลือกตัว เอาเป็นว่ารู้ไว้ก่อนว่ามันว่ามันเก็บดองไว้แบบนี้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวละครมาหรือเปล่า น้องหลงหลง
需要我的帮助吗？
แต่เดาว่าน่าจะไม่ได้ปะ อ๋อร้อยเศษ ร้อยเศษได้หนึ่งตัว เพราะเป็น เอส พี อ๋อลืมไป เอาไหม
今天。
อีกตัว อืม ไปหาตัวก่อน โอเคทุกคนเราเจอสถานที่ล่าเพชรของเราแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่มีการเล่นของไต้หวันเลยนะคะ ฉะนั้นหนังสือตรงนี้ทั้งหมด ที่มันมาใหม่ทั้งหลาย หลังจาก ปู่พีทเป็นต้นไป เรายังไม่ได้ลงเลยจ้ะทุกคน ตีง่ายว่าหนึ่งเล่มเล่มละประมาณ สามถึงสี่พัน เพชร ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงสักประมาณ สองสาม เล่ม แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปดูกันว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่ เจอกันค่ะ เดี๋ยวเผื่อใครจะมองกันไม่ทันนะ คือเพียงแค่ไปลงป่าล่าวงแหวนเท่านั้นเลย ไม่ยากเลยกับการได้ถังซานเทพสมุทร นี่นะ
从这一刻开始，没有谁再能玷污海洋。
เพียงแค่นี้เองอะก็ได้แล้วตัวละครไม่ยากเลยจริงๆไม่ยากเลย ฉะนั้น ไอ้ร้อยเมื่อกี้ แลก <laughs> มาทำไม <laughs> อ่ะ ก็สำหรับน้องเสี่ยวอู่คาดว่า ยากมากเหลือเกิน รู้สึกเหนื่อยกับการหาตั๋ว ขอซื้ออันนี้ไปก่อนละกัน อ๋อไม่สิ ซื้อนี้ก่อน หนึ่งแปด ได้แปดใบ คือจริงๆว่าซื้อรายวันอันเนี้ยมันคุ้มกว่าเลยแบบว่า ไม่อยากซื้อเลยอะทุกคน เปลืองเพชรมากเลย จบคลิปเลยได้ไหม <laughs> จบคลิปเลยได้ป่ะ แบบว่า แต่จริงๆถ้าอีกอีกอีกอันหนึ่งอ่ะยี่สิบ แล้วก็ซื้ออีกหนึ่งคาดว่าสามสิบอาจจะออกนะ คาดว่าสามสิบอาจจะออกทอง แต่ว่า ไม่รู้ว่าน้องจะมาไหมอ่ะ ถ้าน้องไม่มาขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยละกัน เพราะว่า เหนื่อยอ่ะ นี่คือไปตามล่าหาเพชรมาแล้วแบบนั่งลงหนังสือก็คือจะหลับแล้วล่าสุด นะ ขออันนี้หนึ่งอันและพอละ
想探寻他的命。
หนังสือมีให้เราลงอยู่อีกประมาณสามเล่มอ่ะ เราลงไปแค่เล่มเดียวก็คือเหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> ทองออกให้มันจบๆมามา สามสิบ สามสิบทองน่าจะออก อ้าว ไม่ออกว่ะ <laughs> โอเค ไปหาอีกสิบก็ได้แม่ ในที่สุดทุกคน ในที่สุดก็ตามล่าหาเพชรและหาตั๋วมาได้สักทีสำหรับสิบใบสุดท้ายอ่ะหนูเลิกวิ่งก่อนลูกไม่ไปแล้วค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เวลาแบบจะสี่โมงเย็นนะ บอกเลยว่าแทบไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ เดี๋ยวใกล้จะปิดคอนเทนต์กันแล้ว <laughs> หมดเวลาเวลาไปกับการนั่งล่าหาตั๋วมาก มา
今天。
สิบสุดท้าย สิบสุดท้ายที่จะแตกไหม ปะ แตกไหม อื้อหือถามจริงเหอะ มา บอกเลยว่าตามล่าทุกหนทุกแห่งทั้งเนื้อเรื่องหนังสือลงทุกอย่าง
今天又充满了。
เธอคะ เธอจะต้องแตกได้แล้ว และฉันสุดท้ายก็ได้อีตัวนี้อยู่ดี <laughs> แล้ววันนี้ก็เปิดเลยมาให้มันจบๆกัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็รู้กันไป <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ เออมา มันทองต้องแตกสักทีแหละนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ
沧海无边无际，
ใจกระสับกระส่ายนะ
不如我带你去转转。
ฮ่ามา เอส เอส อาร์ อีกตัว จะได้น้องหรือไม่ ปิดคลิปไปแบบน้องจะเฉิดฉายหรือไม่ ไป
准备好为我燃烧了吗？
โอ้โอ้เจอสีแดงเหมือนกันแต่ไม่ใช่นอนจ้า โอเคกับการเล่นมาประมาณสี่ชั่วโมงที่ตามล่าหาตั๋วหาทุกอย่างสรุปก็คือไม่ได้น้องมานะทุกคน เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าสับตัวละครของน้องก็เดี๋ยวเราเจอกันเซิร์ฟไทยละกันวันนี้ถือว่าเรามาบอกว่าของตู้รางวัลจะมีอะไรมาบ้าง แล้วก็ step ในการมาเนี่ยต้องมีเจอตัวอะไรก่อนบ้างจะได้เตรียมของเตรียมอะไรใดๆหลายๆอย่างกันถูกนะคะ อย่างวันนี้ที่เราทำให้ดูเนี่ยก็คือ ถ้าจริงๆเราทุกคนน่ะเก็บเพชรจากกิจกรรมเนื้อเรื่องนะคะ ก็สามารถเก็บเพชรได้เยอะๆแบบที่เราทำในวันนี้เลย โดยที่แบบแต่ละกิจก็ใช้เพชรกันอย่างประหยัดนิดนึงเพื่อการฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนไปและสำหรับวันนี้นะคะก็เกลือกันไปจ้าสำหรับเซิร์ฟไต้หวันของเรานะ เดี๋ยวเราเจอเซิร์ฟไทยกันว่าจะเป็นยังไงแน่นอนนะคะว่ามันจะต้องการันตีสามร้อยแน่นอน เราเอาถึงสามร้อยแน่นอน ไม่ว่าจะสามร้อยยี่สิบหรือจะไปถึงห้าร้อยเดี๋ยวมารอดูตั๋วกันในอนาคต แต่ที่แน่ๆเพชรของเราดองไว้เยอะมากๆค่ะ เพื่อนนอนโดยเฉพาะ ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ บ๊ายบาย เออเราทิ้งท้ายนิดนึงนะคะทุกคน ช่วงนี้เรางานเยอะมาก เราคงไม่ได้ไลฟ์วันเสาร์สักระยะหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ